สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บผมมาวินครับ
ผมเชฟบุชครับผม
ใครสายกินใครสายเที่ยวห้ามพลาดกับรายการนี้ครับกับรายการที่มีชื่อว่าเที่ยวฟินกินฉ่ำนะฮะ
เที่ยวฟินกินฉ่ำ
รายการที่จะพาทุกคนนะฮะไปฟินทั่วไทยหาของอร่อยกินแบบฉ่ำๆทั่วเมืองแบบไม่มีภรรยาพวกเรามาคุ้ม
พูดเหมือนอัดอั้นมานานเลยครับพี่
ขำดังไปหน่อยอารมณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยบอกเลยนะครับว่านอกจากที่ unseen ที่จะพาไปแล้วนะฮะผมสัญญาผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาร้านอร่อยๆแซ่บๆมารีวิวแบบจุกๆกันเต็มที่เลยครับ
ส่วนผมนะครับก็จะคัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่นมาทำอาหารให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยอร่อยแน่นอนแล้วก็สนุกแน่นอนครับเบบี
ไปลุยกันดีกว่าครับเบบี
ไปครับ
ไปครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองเล็กๆแต่มีเสน่ห์มากๆ
ที่นี่มีชุมชนแพริมแม่น้ำสแกกรังซึ่งเป็นชุมชนชาวแพแห่งสุดท้ายของประเทศไทยกว่า100หลังคาเรือนมีอาหารอร่อยๆมากมายโดยเฉพาะปลาแม่น้ำครับ
แล้วเขายังมีย่านเมืองเก่าเท่ๆวัดสวยๆและยังมีธรรมชาติทิวเขาสวยงามจนได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ
ใกล้กรุงเทพมากแค่210 กิโลเมตรอุทัยธานีครับ
และตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ตลาดเช้าริมน้ำสแกกรังนะครับที่นี่เลย
เป็นตลาดเช้ารุ่งของอุทัยเลยครับผมเปิดตั้งแต่ตี
ครับ
5จนถึง 9 โมงครึ่งนะครับผมแต่ดูทรงแล้วพี่ดูหิวมากเลยอะฮะ
ไอ้น้องมารู้ใจพี่จริงๆไปหาของอร่อยที่ตลาดกินดีกว่าครับไปดูครับไป
จัดอะไรกันดีครับไปดูกัน
นี่เลย
โอ้โหพี่
ปลาสดๆคุณต้องหาวัตถุดิบไปทำให้ผมกินนะ
จัดอะไรดี
แจ๋วโอ้โห ตัวมันเริ่มตัวนี้กิโลฮะมี 3-4 โล3 โลกว่าแน่นอนเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่มากค่ะแล้วตกด้วยอ่ะ
ใช่
แต่ว่าธรรมชาตินะ
เนื้อต้องแน่นมากออกแนวปลาช่อนเลยใช่ไหมฮะแบบนั้นเอายาย
ได้ครับ
อยากถ่ายยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลาดุกเพียบนี่ขนมโบราณ
จ้า
อันนี้ขนมอะไรฮะ
ตัวโบราณจริงๆเขาเรียกแดกงา
อ๋
แดกงา
แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นข้าวโป่ง
อ
ข้าวโป่ง
อ๋อ เหมือนโมจิเหมือนกันนะ
ไส้เป็นมะพร้าว
ใช่ ใช่
ขนมต้มเลย
ใช่
นี่เป็นงานี่เป็นมะพร้าว
ใช่
อร่อยอร่อย
อ๋อ นี่มันมะกรูดยักษ์เหรอครับหรือว่าอะไรฮะเนี่ย
พี่เขาขึ้นอยู่ว่าส้มซ่าพี่
ใช่แต่มันเหมือนมะกรูดเลยอะส้มซ่า รสชาติมันเป็นยังไงอะครับส้มอันนี้ เปรี้ยวๆหวานๆมันจะหวานจริงเหรอมันเหมือนมะกรูดมันน่าจะเปรี้ยวอย่างเดียวป่ะหวานนะฮะ อ๋อเป็นน้ำส้มซ่า เขาซื้อหมดแล้วเหรอครับ
แล้วผมขอไม่ได้เลยเหรอ
ผมขอสัก อ้าว
อ้าวผมขอ5 ลูกเองนะ
ผมอยากไปทำเมนูอ่ะ ผมไม่เคยกินเลยส้มซ่าผมอยากรู้เป็นยังไง
ผมขอสัก5 ลูกได้ไหมครับ โอเค
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เราได้วัตถุดิบเย็นนี้แล้ว คุณผู้ชมครับต่อไปนี้จะเป็นของจริงนะฮะเราจะพาไปลุย3ร้านเด็ดแต่ตอนนี้ผมไม่ใช่มาวินแล้วนะครับ
ชื่ออะไรฮะ
ผมคือมาสองแถวครับเพราะเราจะนั่งสองแถวสีเหลืองคันนี้ไปนะฮะซึ่งเป็นรถโดยสารประจำทางของอุทัยธานี
มันมุกมันตรงตัวมากพี่ผมแบบผมทำใจไม่ทันเมื่อกี้โอเค
<laughs> ไปแล้วไปลุยดีกว่าครับไปขึ้นเลยครับไป
ไปครับไป โอ้มาสองแถวเนาะ
มาสองแถวมาสองแถว
ครับผม
เอาทุกเม็ด
โอ้เย็นตาโฟรสเด็ด
เจ๋งจัง พี่เต๋อสวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บพี่เต๋อเปิดมากี่ปีแล้วพี่
10 ปีครับ
10 ปีพี่รู้ไหมว่าร้านนี้ที่เรามาเด็กอุทัยเด็กถิ่นบอกว่าเราต้องมากินร้านพี่ถ้าไม่มากินเนี่ยมาไม่ถึงโอ้โหพี่แล้วเมนูเด็ดของพี่คืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ เย็นตาโฟต้มยำครับหมึกกรอบที่เราไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เพราะว่า
มันต่างตรงไหน
เรามีการหั่นแบบพิเศษครับ
วิธีการหั่นของเขาเขาไม่บอกว่าหั่นยังไงแต่เขาการันตีว่าไม่เหนียวแน่นอนงั้นเดี๋ยวเรามาชิมนะผมขอผมเนี่ยพิเศษหมึกกรอบเลย
ได้ครับ ยินดีครับ
มาลองดูกัน มาเรามาเริ่มกันเลยนะของผมเป็นบะโฟยำของคุณเป็นเส้นปลาโฟธรรมดา
ใช่เส้นปลาโฟปกติ
ก่อนอื่นต้องชิมน้ำก่อนว่าน้ำเป็นยังไง
ครับผม
โอ้โหความเข้มข้น
อืม
พี่เจ๋ง เจ๋งมาก อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเป็นเล่นไปนะเฮ้ยพี่ถึงเครื่องมากเลย
อืม
แล้วมันไม่ติดหวานกลมกล่อมแล้วมันเปรี้ยวนำด้วยเขาบอกว่าแซ่บแต่ผมแซ่บกว่านั้น
พี่ต้องปรุงยังไงบ้าง
คุณพุทธคุณกินเผ็ดป่ะ
ผมมากินไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่พี่
คือร้านนี้เขาบอกว่าเขาปรุงมาแล้วแล้วก็เขาตามใจเรา
ของพี่วินดูคลักมาก
น้ำเขาแบบมีความหอมมีความเปรี้ยวมีความกลมกล่อมให้มันลงตัวมากๆอ๋อ รสโอ้ยลุยครับ
คือตอนนี้ผมอยากชิมหมึกกรอบ
เอามือกรอบของเขาอ่ะใช่
น่าเพราะเคลมมาว่าเด้งมาก
กรอบจริง
กรอบแล้วก็นุ่มด้วย
เออ เฮ้ยดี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  อร่อยชิมน้ำพี่ดูไหม
ผมจะไหวไหมเนี่ย
ลองดู ได้
ได้คำเดียว
ได้คำเดียว
ได้คำเดียวพอครับ
ได้คำเดียวได้คำเดียวพอ
ครับผม
อร่อย
มันเผ็ดนะ
แล้วเวลาเรารีวิวเนี่ย ผมจะกินน้ำรสชาติ original ก่อนให้รู้ว่าอร่อยยังไงเผื่อคนมาตามได้ที่เหลือปรุงตามใจเราชอบครับแต่ร้านนี้ลุยฮะ
อย่าง โอ้
อันนี้คือ มีกรอบโฟยำแห้งคุณผู้ชมครับมีกรอบเพราะกลัวไม่กรอบให้มันเป็นแบบเป็นก้อนๆให้ดูเลยว่ากรอบจริง กัดเล่นให้ดูเลย
โอ้โห กรอบจริง
โคตรกรอบ กรอบมากกินไงใช่ไหมฮะนี่ลงมาคลุกเลย
น่ากินอ่ะ
ใช่เฮ้ยพี่เจ๋งของพี่เจ๋งเจ๋งจริงอ่ะนี่มือกรอบเน้นๆก่อนเลยลุยฮะ
โอ้โห ดูพี่ชายผมกินคือหิวเลยอ่ะ ขนาดก็มีอาหารบนหน้าแล้วนะ
ร้านนี้แน่นอนจริง
ที่ผมชอบนะก็คือน้ำส้มที่เขาใส่ในเย็นตาโฟอ่ะ
ใช่
คือถ้าดูหน้าร้านแล้วอ่ะคือสีส้มสดน่ากินมาก
ใช่ใช่
แล้วเวลามันอยู่ในซุปแล้วนะมันแบบกลมกล่อมรสชาติกำลังดีแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
ถูกต้องชอบเหมือนกันเลย
อืม แล้ว
น้ำส้มนี่ทีเด็ดนะ
อืม
ผมว่าน้ำส้มเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยพอใส่มาแล้วแบบทำอะไรเย็นตาโฟมันจะติดหวานนิดนึงเนาะ
อืม ถูกต้อง
แต่เนี่ยน้ำส้มมันชูความเปรี้ยวความหอมขึ้นมาได้ชัดเจนมากแล้วผมว่าเด็กรุ่นใหม่คือบางทีอาจจะกินไม่ติดหวานแบบนี้ก็ได้
อืม อ่า
ซึ่งทางเราเลยร้านนี้เจ๋งจังเย็นตาโฟนะฮะมาตำได้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ และไม่ใช่แค่นี้นะฮะเรามี2ร้านเด็ดที่พาคุณผู้ชมไปแซ่บเดี๋ยวเราไปรีวิวครับ ร้านป้าสำราญนะฮะร้านชิลมาก
อืม
ที่ร้านแนะนำอะไรบ้างครับ
แนะนำเมนูหนูทานเผ็ดเป็นไหมคะ
ผมกินโคตรเผ็ดเลย
แกงป่าปลากายร้านพี่อร่อยมาก
แกงป่าปลากาย
โอ
ค่ะ
จัด้ไปครับ
แล้วก็แนะนำผัดถั่วสูตรผู้ว่าแน่นอนค่ะ
เอาครับ
แล้วก็ทอดมันปลายี่สก
โอเคครับ จัดครับมา
ทอดมันปลายี่สก
มาฮะ
มาน้ำลายไหล
มาอุทัยต้องกินปลาแรด
ปลาแรด
ใช่
ปลา
ว่าเจ๋ง
เป็นปลาขึ้นชื่อของอุทัยที่ร้านแนะนำปลาแรดสมุนไพรทรงเครื่อง
ราดอะไรเอ่ย
แล้วก็อีกเมนูนึงที่อยากให้ทานคือปลาลึงทอดน้ำปลา
มันจะมีความหอมอยู่ ปลาลึงเอาดิครับลองดูปลาลึงทอด
เสนอค่ะ
มาครับมาครับ
หกอย่างก่อนไหมคะ
น้ำปลา 6 อย่างได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับครับสูตรผู้ว่าได้แล้วค่ะ ผัดถั่วสูตรผู้
โอ้โห
โอ
ว่าค่ะ
้ น่ากินมาก
สูตรเพราะว่าคือไม่ใช้น้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแม่เขาใส่น้ำ
กับ อ๋อใส่น้
อ๋อ
ใส่ถั่วปิดฝาเปิดไฟแรงพอถั่วสุกก็ใส่เครื่องปรุงก็คือสุกพอดี
ำ ปุ๊บเรามาชิมก่อนเลย
เพราะว่าที่นี่เขารักสุขภาพนะพี่
เป็นเรื่องมากเป็นเรื่องไป
ถั่วยังกรอบอยู่เลยครับเขาน่าจะผัดแบบไม่นานเนาะยังคงความรสชาติความเป็นถั่วเนี่ยที่มันยังกรอบยังสดใช้ไฟแรงแป๊บเดียวจริงๆนะ
ใช่ ใช้ไฟแรง ใช่ครับและมาต่อแล้ว
ต่อด้วย
ทอดมันปลายี่สก
โอ
ทอดมันปลายี่สก้ค่ะมาแล้วค่ะ
มาครับ
โอ้โห
มาหาร้านนี้ไวสุดๆโอ้
เร็วมากค่ะที่ร้านมี 8เตาค่ะ
ผมชอบพี่เขามาก
ขออนุญาตนะฮะ
อ่า
โอ้โหดูความหนึบ
ถ้าใครชอบหวานเปรี้ยวนะครับจัดไป อร่อยเนาะ คือเนื้อเขาฟูมากเลยครับแล้วว่ามันนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะแล้วเขาทอดมาพอดีแบบไม่แห้งเลยเนาะ
ใช่ เหมือนที่นี่เขาเล่นกับไฟเป็นนะเขารู้การจังหวะการใช้ไฟที่ดีโอ้มาอีกแล้ว
เออ เออ
อันนี้ปลาลึงทอดน้ำปลา
โอ
ปลาลึง้
ค่ะ
นี่น้ำจิ้มอะไรนะครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อ่า
น้องขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน ผมอยากลองดู แกงป่าปะ
อันนี้แกงป่าเนื้อปลากรายค่ะ
ไอ
โอ้
แกงป่าเนื้อปลากรายค่ะ
มาโซนนี้นะฮะต้องกินปลาแม่น้ำจริงๆ
อืม
โอ้ย เนื้อมันมีความเบาๆนุ่มๆเนาะ
อืม
ข้างนอกมันกรอบแต่ข้างในมันนุ่มมากแล้วมันมีมันแทรกอยู่ตามโคนแบบกระดูกข้างในไงฮะมันทำให้ปลามีความหอมมากเลยอ่ะ
ครับ กรอบนอกนุ่มในที่แท้ทรูนะครับ
เนี่ยปลากายเขาขูดเนื้อมันออกมาเนาะเขาจะเอาตัวมาก็ขูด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 เนื้อปลากายแท้ๆมาแล้วบอกว่าร้านนี้ของเขาเนี่ยเขาบอกเผ็ด ลุยครับ
พี่ชายผมทานได้อยู่แล้ว
โคตรหนึบเลยอร่อยมาก แล้วรสชาติของแต่ละอย่างปลาแต่ละชนิด
ครับ
มันมี texture ที่ต่างกันมากๆเลย
อันนี้ชูชีปลาเนื้ออ่อนค่ะ
โอ้โห นี่กำลังแข่งรายการอะไรอยู่ไหมครับเนี่ยทำไมมันทำเร็วขนาดนี้เนี่ย ติดเทอร์โบมากนี่ปลาเนื้อแบบนี้นะเขาเอาไปทอดกรอบก่อนเห็นป่ะ
ครับ
ไซส์เล็กๆมันกินได้ทั้งตัวแคลเซียมล้วนๆขออนุญาตใช้มือนะฮะ
อ่ะ
อร่อยบ้าบอคุณผู้ชมครับ ถ้ามานะฮะอยากให้แวะร้านนี้จริงๆ อ๋อไม่ใช่ โคตรอร่อยเลย มาแล้ว
ปลาแรดสมุนไพรทรงเครื่อง
อ้าวไฮไลท์เข้ามาแล้วครับมาขึ้นหน้าเลย
ขอบคุณครับ
บนสมุนไพรทรงเครื่องเขาเนี่ยจะมีผักชีฝรั่งใช่ไหมฮะมีมะม่วงหอมแขกใช่ไหม
หอมแขก
มาลองดูมีมะเขือเทศด้วยไปทั้งก้อนเลยครับ
โอ้โห
ลุยฮะ อร่อยบ้าบออร่อยจริง
แล้วผมชอบที่รสทุกอย่างคือพอดีเลยนะไม่เผ็ดไปไม่หวานไปไม่เค็มไปมันจะกำลังแบบกลมกล่อมอะครับผม
คุณชอบเมนูไหนสุด
ความจริงนะผมชอบสองเมนูมากๆเลยอันตอนแรกอะน้องก็ที่หนึ่งอยู่แต่มันเจอปลาแล้วมันแบบว่านะ
มันเมนูเดียวไง ขอทายอันนี้กับอันนี้ป่ะสองอย่างนี้
ใช่สองอันนี้คืออันเนี้ยครับ มันดูเหมือนเผ็ดเนาะแต่ความจริงมันแบบหอมหวานอะ
ใช่
ใช่มันหอมหวานแล้วปลามันจะมีความเค็มๆใช่ไหมแต่ซอสอะหอมพริกแล้วก็หวาน
อร่อยมากนี่เมนูคุณชอบอะไร
อืม ความจริงชอบอันนี้
นี่ไง
กับทอดมัน
เนี่ยเหมือนกันเลยแล้วบอกสองทำไมไม่บอกสาม
เออ คือมัน <laughs> มันหลายใจไงคืออันเนี้ยคือตัวสมุนไพรครับผมมันหอมเครื่องมากเลยแล้วก็
<laughs>
Amazing กับตัวเนี่ยทอดมันมันดึงๆเลยอะ
ทอดมันนี่ Amazing มากนะฮะคือจะบอกว่าจริงๆอร่อยทุกอย่างแหละแต่ผมชอบเหมือนเชฟเลยสามเมนูนี้เด็ด
ครับ ฮะ อ่า
ถ้าเลือกเมนูใดเมนูหนึ่งเลือกยาก
เลือกไม่ได้
มาร้านนี้สั่งเถอะครับตามเมนูที่เขามีอยู่
อืม อืม
อร่อยเด็ดทุกอย่างจริงๆ เฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เฮียชื่อเฮีย
ครับ
ผมสวัสดีครับ
อะไรครับ
ชื่ออรรถพลครับ
ร้านเฮียนี่อยู่มาตั้งประมาณ50 ปีแล้วใช่ไหมฮะ 50 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วของร้านเฮีย product ที่เน้นๆเลยคือไก่ตอนไก่ไทยตอนใช่ไหมแล้วมีอะไรอื่นอีกบ้างครับเฮีย
ไก่ไทยตอนนะไก่ไทยตอนครับ มีหมูกรอบหมูแดงครับแล้วก็มีเป็ดย่างฮะ แล้วก็มีหอยจ้อครับ
โอ้
แล้วก็มีแพะตุ๋นยาจีนครับ
เฮียลุยหน่อยทำเป็นกับข้าวผมได้ไหมฮะเดี๋ยวจะนั่งกินข้างใน
ได้ครับได้ครับ
รูปคนดังต่างๆที่มาเยี่ยมเยียนที่ร้านเขา
โอ้โห
เยอะมาก โอ้ ร้านนี้ชื่อร้านข้าวมันไก่เนาะปกติแล้วข้าวมันไก่กันเลย
อ่า อ่า
ไก่ไทยตอนนะฮะชอบมากไก่ตอนแบบนี้เวลากินต้องใส่นี่เพิ่มไงโรยข้างบนอย่างนี้
อืม อ่าอ่า อ่า
มา ลุยครับ
ทำให้ของพี่ดูพูนมาก
โอ้โห
อืม
ไก่ดีมากมันมีความหนึบเบาๆ
อืม
และนุ่มแล้วหนังนี่แบบบางกรึบเลยอร่อย
เออ คือหนังบางใช่ไหมแต่ไม่มีไขมันนะเหมือนเขาแบบต้มมาดีมาก
ใช่ ใช่เป็นส่วนสะโพกเนาะส่วนนี้เรากินอยู่มาหมูกรอบหมูกรอบ
อืม ครับ อืม
นี่ หนังยังกรอบๆไปเลยอะไรหมูกรอบมันจิ้มซีอิ๊วจิ้มซีอิ๊ว โอ้โห
อืม
ลุยครับ
กรอบมาก
แบบนี้นะฮะ
อืม
ถ้าจิ้มซีฟู้ดผมก็ว่าเลิศ
อืมน่ากินมาก
บุกเอาเป็ดเอา
มากมา อร่อย
รู้เรื่อง หอม
หอมแล้วหนังกรอบนิดๆอืมน้ำไม่หวานมากกำลังดี
อร่อยและไฮไลท์อย่างหนึ่งที่ต้องกินจริงๆคือแพะฮะ
ฮะเขาใส่เหมือนฟองเต้าหู้มาด้วยอืม
เนี่ย ใช่ ถ้าทำไม่ดีจะมีกลิ่นเนาะ
หอมยาจีนพี่
มาเรามาลุยครับ
โอ้ ตอนนี้นะ
เฮ้ย
อืม
มันมีความหอมเครื่องเทศเยอะมากเลยเนาะแล้วมันแบบดับกลิ่นไปหมดเลยอ่ะคุณบุชในร้านนี้เมนูไหนคุณชอบสุด
อืม อืม ผมชอบแพะตุ๋นครับพี่คือมันหอมเครื่องยาจีนมากนะแล้วก็แพะคือนุ่มเปื่อยแล้วน้ำจิ้มคือเด็ดมากครับน้ำจิ้มบ๊วย
ใช่ส่วนของผมนะฮะผมชอบไก่ไทยตอนแบบนี้
อืม อืม
หนังกรึบเบาๆแล้วแบบไม่มันน้อยมากแล้วเนื้อนุ่มไม่แน่นเกินไป
ครับ อืม
กับน้ำจิ้มคือบอกว่า โคตรเลิศ
มันเข้ากันมากอ่ะ
โคตรเข้ากันโคตรทีเด็ดแบบ
ครับ เอาต้องเอาพูดแล้วต้องกัดอีกสักคำใช่ไหมครับ
ต้องกินให้ดู
โอเคครับ
รสมาก
อิ่มท้องกับร้านเด็ดๆของอุทัยกันแล้วเพื่อนๆอย่าลืมมาลองตามมาชิมกันหรือใครมีร้านเด็ดๆที่ไหนเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ
ชิ้นในเลยเพ่ชิ้นในเลย
เบรกนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวสถานที่สวยๆกับวัดสวยๆของจังหวัดอุทัยธานีกันครับ
ที่เราจะไปเขาบอกว่าสวยดุจดั่งสวรรค์เลยนะฮะ
กับวัดสำคัญของอุทัยครับวัดท่าซุงครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราสองคนจะขอเป็นลูกหลานวัดท่าซุงด้วยคนด้วยครับ
ครับ ครับ ถ้าถามว่าเรามูไหมมูสิจ๊ะ
หมูแน่นอนครับ
มูแน่นอนครับเราไปดีกว่าครับไปกันครับ
ไปครับพี่
ไปเลย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดจันทารามแล้วครับเดิมทีที่ชื่อวัดท่าซุงครับพี่เพราะว่าที่อุทัยเนี่ยมีป่าไม้จำนวนมากครับเขาก็เลยมีการแบบว่าผูกซุงลอยแพไง
ครับ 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 โอ้โห
อุ้ยสวยมาก
สวยมากครับในวัด
อุ้ยพี่ไม่เคย
นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาใช่ไหม
ใช่แล้วผมไม่เคยไปวัดที่ไหนสวยเท่านี้แล้วมาก่อนเลยอ่ะ
ไม่เคยมามาก่อน โอ้เป็นกระจกเป็นแก้ว
อ๋อ
โอ้โหเป็นการออกแบบที่สวยงามมากนะเพราะมีกระจกรอบด้านทำให้ดูกว้างขวาง องค์พระด้านใน สวยมาก
อ๋อได้
ผมถ่ายให้ไหมครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับมาครับ
ได้ คือเขาไม่เอาเรานะพี่
เขาไม่เอาเราเราถ่ายเขามา1 2 3นะครับครับมาบุชมาบุชมาขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ได้ครับนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่เอาพวกผมแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โหทุกวัยทุกวัยทุกวัย และจุดแรกที่เราจะไปนะฮะเราจะไปไหว้พระพุทธชินราชจำลองกันก่อนนะครับที่ทางด้านนู้นครับไปไหว้กัน
ไปครับพี่
โอ้โห และในวิหารแก้ว100 เมตรนี้นะครับเราจะไหว้ที่พระพุทธชินราชจำลองอยู่ด้านหลังนี้ก่อนครับ
ครับผมเพื่อขอสิริมงคลนะครับปกปักรักษาคุ้มครองปลอดภัยครับผม มาครับพี่เดี๋ยวเราจะมาไหว้สรีระสังขารกันครับ
ใช่ครับจุดนี้นะเราจะขอเรื่องปัญญานะฮะแล้วก็พ้นวิบากกรรมแล้วก็เรื่องงานนะครับแล้วก็จุดนี้นะฮะจะปิดตอน 11:30 นนะฮะสำหรับวิหารแก้ว100 เมตรนี้ครับ เขาบอกว่าท่านไม่ได้สั่งเสียไว้นะครับว่าสังขารท่านจะเป็นแบบนี้แต่ลูกศิษย์ท่านครับเป็นคนเก็บไว้ซึ่งท่านพูดเป็นในตอนก่อนท่านเสียว่า3 วันท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้7 วันแบบนี้และนี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าครับ สังขารท่านไม่เน่าเปื่อยจริงๆ
และด้านหลังของเรานะครับก็คือปราสาททองคำครับผม
ครับ ใช่ครับ
สวยมากเลยนะพี่
สวยมากฮะเขาบอกว่าข้างในประดับด้วยทองคำและไม่ใช่แค่นั้นนะฮะข้างในยังมีพระพุทธรูปอีกเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเขาบอกว่าชั้น2ชั้น3เนี่ยเยอะมากจนบางทีมันเขาวงกต
นะ
เดินอาจจะหลงได้
พี่ต้องนำผมนะเพราะผมมีสิทธิ์หลงนะเนี่ย
จูงมือกันไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
<laughs> ครับ
เราไปดูสักหน่อยไหมครับไป
ไปครับ
โหคือข้างในจะบอกว่าสวยมากและการวางเสานะฮะ
ครับ
ทำเป็นมุมทะแยงไปเลย คือจะบอกว่าฝีมือช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วดูดิฮะดูสถาปัตยกรรม
ครับ
โห
มันละเอียดอ่อนมากเลย
ถ้าไม่เห็นด้วยตานะฮะไม่เชื่อว่าสวยขนาดนี้จริงๆนี้มีพระพุทธรูปจำนวนมากนะฮะที่ศิษยานุศิษย์และผู้ที่นับถือหลวงพ่อสีลิงดำเอามาถวายไว้
ครับ อืม
ซึ่งผมดูด้วยตาคร่าวๆและคาดว่าหลายๆองค์พระพุทธรูปประเมินค่าไม่ได้จริงๆ
อืม
เพราะอย่างหลายๆงานเป็นงานเก่าหมดเลยเก่าที่แบบว่า
ใช่ งานวิจิตรศิลป์เนอะ
ดูภายนอกด้วยตาใช่สวยมากๆครับ และเขาบอกว่าในจุดนี้คือไฮไลท์นะฮะ ดูสิ
โอ้โห
โห
อ๋อนี่ไงพี่ที่เหมือนเขาวงกตเลยเนอะ
ใช่แล้วเหมือนกับกระจก reflect หมดเลยอะ จริงๆมีความคล้ายกับวิหารแก้ว100 เมตรเมื่อสักครู่เนาะที่เราไปมาเพราะว่า
ครับ อืม
ในนั้นเขาใช้กระจกในการมองสะท้อนเหมือนกัน
ครับ
โอ้ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3สวยทุกชั้น
ครับ ครับ
แล้วคนต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆครับ
อืม
และตรงนี้นะครับคือหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะฮะเป็นพระสูง30 ศอกที่เขาบอกว่าขลังนะครับเพราะว่าข้างหลังเป็นหอไตรฮะ
อืม
และเห็นที่ฝ่ามือท่านไหมครับด้านใต้บาทมีรังผึ้งขึ้นตลอดเวลา
ครับเป็นจุดที่ผู้คนนะครับมาขอคาถาเงินล้านกันมาไหว้กัน
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปขอกันบ้างครับพี่ครับอย่าลืมขอให้รายการด้วยนะครับขอให้สปอนเซอร์เยอะๆ
นี่จะบอกเลยขอสปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะฮะเราไปขอดีกว่าครับไปเข้ามาครับ และหลังจากที่เราไหว้พระนะครับรับสิ่งดีๆกันไปแล้วคราวนี้เราจะออกไปนอกเมืองกันบ้างนะครับกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น unseen ธรรมชาติของอุทัยธานีที่ผมยังไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนกับหุบป่าตาดครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น Jurassic Park เมืองไทยเริ่มแรกเป็นเขาหินปูนครับแล้วก็มีพระท่านต้องการจะไปวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ อืม อืม
ถ้าใช้วิธีการปีนขึ้นไป
จริงไหมเนี่ย
พูดจริงๆ
พี่ไปเอามาจากไหน
เมื่อกี้มีพี่เขาบอกใช่พี่ขอเชิญครับเชิญครับเชิญครับพี่พี่บอกหน่อย
อ่ะ อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ผมสุชาติ หิรัญพนักงานละการ
พี่สุชาติ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาของนี่คือยังไงครับ
เดิมทีนะหลวงพ่อทองหยด
หลวงพ่อทองหยดใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อทองหยดเป็นผู้พบก่อนแล้วเข้าไปนั่งวิปัสสนาปีนข้ามภูเขาเข้าไป
ครับ ปีนขึ้นไปเลย
ใช่ปีนข้ามภูเขาช่องแคบ
ท่านปีนข้ามไปใช่ไหมฮะ
ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปดูในหุบในบ่อหรือหลุมยุบกลางภูเขาหรือที่เราเรียกกันว่า sinkhole
โอ้
บ่อหรือหลุมยุบกลางภูเขานั่นเอง
ครับ
ก็มีความสวยงามแปลกตาอลังการทำให้ทำยังไงแล้วจะให้คนข้างนอกได้มีโอกาสได้เห็น
sinkhole
ครับ
นะครับต่อมาหลวงพ่อก็เลยทำการสำรวจจนพบถ้ำตรงนี้แต่ข้างหน้ามันค่อนข้างแคบจึงต้องมีการเจาะให้มันกว้างขึ้น
ครับนี่ไง เจาะเข้าไป
เจาะให้กว้างขึ้น
ครับ
ก่อนที่เราจะประกาศเป็นเขตห้ามล่าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือที่เนี่ยมีการพบกิ้งกือมังกรสีชมพูหรือ Shocking Pink Millipede
คือ กิ้งกือ มั งกรสีชมพูตัวใหญ่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไม่ครับยาว5เซน7 เซน
อ๋อ 5 เซน
อ๋อ5 เซน 7เซน
นะครับ
ตัวละเอียดช้าดีกว่าเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับไป
ครับพร้อม
ครับ
เห็นด้วยตาดีกว่าเอาไปครับ
เลยเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไป
ไปครับ
เชิญครับ
ครับพี่สุชาติ
ไปครับ
เชิญครับ แค่ทางเข้าข้างหน้าก็ดูแบบจูราสสิกแล้วอะ
โอ้โห มันมีการพบพวกร่องรอยแบบพิมพ์ของสิ่งที่เคยมีชีวิตที่เราเรียกว่าฟอสซิล
โอ้
เป็นฟอสซิลหอยขนาดเล็กเป็นหอยก้นวนขนาดเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมหอย
แบบ ไหน กิ้งกือ อ๋อหอย
ก้นวนเห็นไหมเนี่ยหอยก้นวนหอยก้นวน
อ๋อนี่คือฟอสซิลขวามือนี่คือแร่แคลเซียมแคลไซต์ที่พี่บอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยเป็นแร่ที่น้ำกัดก่อนละลายไหลลงมาตกลงสู่พื้นตอนที่มีน้ำยังไม่มีเกล็ดประกายแวววาววับแวบตรงนี้พอน้ำระเหิดแห้งหายไปจะมีประกายเหมือนเพชรพวกนี้ขึ้นมาวับแวบวับแวบ
โอ้โหดูข้างในดิสวยจังเลยอะ Amazing Thailand มาก
ความอลังการเกิดเป็นประติมากรรมของธรรมชาตินะครับก็บอกว่ามนุษย์ไม่สร้างขึ้นมนุษย์สร้างก็ไม่เหมือนจริง
ใช่ครับ ถู
นะครับอันเนี้ยนะฮะเนี่ย
ก โอ้ด้านนี้ก็สวย
โอ้ โห
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมวับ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 แวววาวเชียวโอ้โห
แล้วคุณผู้ชมครับและข้างหลังเหมือนทะลุประตูมิตินะฮะ
ครับผม
พอพลิกตัวมาเท่านั้นเอง
ฝั่งนี้ไม่มีสัญญาณมือถือด้วยนะครับไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
โอ้โห สว่างแล้วเราเข้ามาในป่าแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเหมือน
เอาทำไมฝั่งนี้ไม่มีสัญญาณเนี่ย
เพียงนิดเดียวเพียงนิดเดียวมันเหมือนกับเราผ่านมาอีกมิติหนึ่ง
คุณผู้ชมครับ ต้นตาดนะฮะลักษณะคล้ายๆต้นปาล์มดูใบเหมือนใบจากพวกนี้
ครับ อืม
อายุเขาอยู่มานานแสนนานและอยู่ในหุบเขาคืออย่างที่บอกว่าถ้าพระเกจิอาจารย์ท่านไม่เห็นจะไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในสวยแบบนี้
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ว้าวมากเดี๋ยวนี้
เออ
อลังการสุดๆและนี่นะฮะคือกิ้งกือสีชมพูนะฮะฝรั่งเข้ามาดูเขามาดูที่เมืองไทยเห็นไหมครับว่าตรงหลังเขาเนี่ยมีหงอนมีเขาคล้ายๆกับมังกรเรียงไปเลย
ครับ เออ
แต่คนไทยบอกว่ายังไงเนี่ยต้องเป็นสัตว์ไทยเพราะมันเจอที่เมืองไทยเลยเรียกว่ากิ้งกือ
อ่า
แล้วเราจะพบอย่างที่บอกคือพบเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาซึ่งตอนนี้มันหมดฤดูไปแล้วตัวจะยาวประมาณ3เซนถึง5เซนไม่ใหญ่มาก
ครับผม อืม โอ
โอ้นี่ไง
้
หุยข้างในนี้คือสถานที่ที่หลวงพ่อทองหยดท่านเคยมานั่งกรรมฐานอยู่นะครับก่อนที่จะมีการค้นพบที่นี่จริงจังนี่คือที่แรกที่ท่านมานั่ง
ครับ
ท่านปีนเข้ามานะครับท่านใช้วิธีการปีนเข้ามา
เออ
ข้างในยังมีการขัดไม้แบบนั่งร้านอยู่เลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
นี่โอ้โห นี่ไอ้เจ้าตัวนี้มันกินกิ้งกือด้วยนะเนี่ยกินกึบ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 
นี่ เหรอฮะ
อ๋อเหรอตัวนี้
โอ้ยเนี่ยมุมนี้
นะ
กินกิ้งกือเหรอ
ชัดมากเลย
อ้าว
มุมนี้ชัดมากเลยเขามาโชว์ตัวด้วยดูดิ
โอ้โหนี่ตัวเมียนะ
อ๋อนี่ตัวเมียใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เขาบอกเห็นตัวผู้ด้วยสีขาวทั้งตัวเลยตัวผู้สีขาวทั่ว
ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
เขากินกิ้งกือใช่ไหมพี่
นี่ตรงนี้ชัดๆเลย
เหรอ
โอ้โห นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เหรอครับเขาปล่อยมากี่ปล่อยคิวกี่โมงนะทำไมเดินแบบเดินเดินเข้ากล้องเก่งมาก
ใช่ไหมฮะมาก โอเคปะ
และนี่ครับก็คือจุดหินงอกหินย้อยนะครับหรือปาก
ใช่ครับ
T-Rex นั่นเองครับผมคนเขาเรียกกันแบบนั้นเนาะ
ลักษณะเขากำลังหันหน้ามา จะงับอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
และที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็คือบ้านชายเขากับบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยภูเขาหินปูนที่นี่สวยงามแปลกตาเหมาะกับการมาแคมปิ้งพักผ่อนนั่งชมวิวสวยๆกันมากเลยครับ และนี่นะครับก็คือภาพจำลองนะครับของชายวัยกลางคนกำลัง enjoy วัยเกษียณนะครับ
ยังไม่แก่
อ๋อ อ๋อโทษทีพี่
ที่นี่ใครก็มาได้แต่อยากจะบอกว่ามันชิลจริงๆ
อ๋อครับ อืม
คุณมองไปรอบๆสิมีหุบเขาล้อมรอบโอ้โหที่นี่ผมดูแล้วผมเพลินมากเลยแบบมีทั้งที่พักแคมปิ้งได้ปั่นจักรยานได้ปีนเขาต่างๆได้แล้วตอนคืนปาร์ตี้บาร์บีคิวผมว่า
ครับ
work มาก
สวยเนาะนอนดูดาวนะพี่เนาะ
จริงโอ้โห
ผมมีอะไรอย่างหนึ่งผมโทรไปจองมาเหมาะกับพี่เลยขนมปังไส้สังขยาไพพันธ์ครับของดีจังหวัดอุทัย
คอนเซปต์รายการเราเลยนะฮะ
<laughs>
กินทุกที่
ครับ
ทุกเวลาจริงๆ
เราพร้อมเสิร์ฟทุกสถานการณ์ครับ
ไอ้ดู อ้วนกลมป๊อกล็อกเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้โหสังขยา
แล้วขนมปังหล่นนะพี่
นี่แน
โอ้โห
่
น่ากินมาก
โอ้โห ของดีเมืองอุทัยธานีครับลุยฮะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเนอะ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานไม่หวาน
ขนมปังนุ่มเหนียวหนึบ
โอ้ แต่ร้านนี้นะครับร้านไพพันธ์อยู่ในเมืองต้องจองพี่ใช่เพราะว่าไปเดินดุ่มๆไปซื้อนะไม่ได้
นี่คือคุณจองมาแล้ว
ใช่ผมโทรจอง ครับผมน่ารักไหมล่ะ
คุณหรือโปรดิวเซอร์เอาดีๆ
ผม
<laughs> เนี่ยวันนี้เรากินข้าวใช่ป่ะเราก็มากินหวานกินหวานเสร็จผมอยากกินข้าวต่ออีกแล้วว่า
ผมมีเมนูหนึ่งจะมาเสิร์ฟให้พี่วินแล้วก็คุณผู้ชม
อย่าบอกนะว่า กิ้งกือสีชมพู
ไม่ได้
อ๋อโอเคกินไม่ได้นี่มันทอดกรอบ
มี เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนไปดูวัตถุดิบกัน
วัตถุดิบคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
คุณพร้อมผมก็พร้อมไปลุยดีกว่าครับ